หก ความเชื่อที่ทำให้ฝันถึงคนที่เราชอบ ถ้าคุณอยากฝันถึงใครสักคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม แค่คุณรู้จักชื่อของเขา คุณก็สามารถนอนฝันถึงเขาได้แล้วค่ะ วิธีที่หนึ่ง เวลานอนให้ห่มผ้าให้มิด แล้วเหลือแต่หัวโผล่ออกมา แล้วนอนนับชื่อของเขาจนเราหลับไป วิธีที่สอง ก่อนนอนให้เอามือซ้ายสอดไว้ใต้หมอน และเอามือขวาวางบนอก ท่องชื่อคนที่คุณชอบสามครั้ง แล้วนอนนิ่งๆท่านั้นจนนอนหลับไป วิธีที่สาม ให้คุณท่องชื่อของคนที่คุณชอบแบบกลับหลังมาหน้าจำนวนห้าครั้ง สองครั้ง รวมเป็นสิบครั้ง วิธีที่สี่ ให้นำเหรียญห้าสิบสตางค์เก้าเหรียญแล้วระบายสีแดงทั้งเก้าเหรียญแล้วเขียนชื่อของเขาลงไปด้วยปากกาสีเขียว แล้วนำไปใส่ไว้ใต้หมอน วิธีที่ห้า เอาเข็มขัดของคนที่คุณชอบนำมาคาดนอนที่บ้าน วิธีที่หก หาเปลือกมะนาวมาแล้วใช้เล็บนิ้วโป้งข้างที่คุณถนัดเขียนความปรารถนาลงไป แล้วนำไปไว้ใต้หมอน เพียงเท่านี้คุณก็จะฝันถึงเขาแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามจัดให้เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ